ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อเฉินเซี่ยงได้ยินคำว่าทักษะมังกร รอยยิ้มที่มุมปากของเขาพลันปรากฏขึ้นชั่วครู่ เขาไม่เกรงกลัวทักษะมังกรใดๆ เพราะทักษะมังกรที่เฉินเซี่ยงบ่มเพาะอยู่คือทักษะมังกรที่แข็งแกร่งที่สุด ตราบใดที่เขาเข้าใจความลึกลับของเคล็ดมังกรอย่างลึกซึ้ง ไม่เพียงเฉินกรงเล็บเซี่ยงจะสามารถสะกดข่มทักษะมังกรทั้งมวลได้ แต่เขายังสามารถสรรสร้างทักษะมังกรใหม่ๆขึ้นมาได้ด้วย เมื่อคืนวานเจ้าอ้วนง่วนกับการค้นคว้าข้อมูลตลอดทั้งคืน เขาอยากรู้ว่าทำไมเจ้าลู่เจิ้งหนานถึงมีความมั่นใจขนาดนั้น แต่เจ้าอ้วนกลับคาดไม่ถึงว่าแท้จริงแล้วลู่เจิ้งหนานมีทักษะมังกร ในสายตาของเหล่านักสู้ในเฉินวูแผ่นดินใหญ่ทักษะมังกรคล้ายกับบางสิ่งที่น่าเคารพบูชา ซึ่งระดับของทักษะมังกรก็คล้ายคลึงกับระดับของทักษะศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา ลู่เจิ้งหนานมาถึงที่หุบเขาก่อนแล้ว มันสวมชุดสีทองพร้อมกับเกราะบาง แค่ปลายตามองค์ก็รู้ว่าชุดเกราะของมันนับว่าไม่เลว หากใครก็ตามได้ครอบครองอุปกรณ์ป้องกันระดับนี้ คนเหล่านั้นจะสามารถป้องกันการจู่โจมและหลีกเลี่ยงจากอาการบาดเจ็บสาหัสได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว นั่นเกราะเกล็ดราชา อุปกรณ์ป้องกันระดับเจ็ดไอ้หมอนั่นค่อนข้างร่ำรวยเลยทีเดียว ชู่เหวยหลงกล่าวอย่างเย็นชาพลางใช้ตาหยีของเขาจ้องมองลู่เจิ้งหนาน ตามกฎการประลองนักสู้ไม่อนุญาตให้ใช้อาวุธระหว่างการประลอง แต่อุปกรณ์ป้องกันหรือชุดเกราะนับเป็นข้อยกเว้นก่อนหน้านี้ ลู่เจิ้งหนานพ่ายให้กับเฉินเซี่ยงในด้านการปรุงยา แต่ถ้าเป็นเรื่องความแข็งแกร่งของมัน มันมั่นใจมาก ถึงมันจะรู้ว่าเฉินเซี่ยงทำให้นักสู้ขอบเขตนักสู้แท้จริงมากมายต้องพิการเมื่อตอนที่อยู่ในดินแดนลี้ลับแห่งเต่าทมิฬ แต่นั่นก็ด้วยเฉินเซี่ยงสามารถใช้ปราณแต่คนคนอื่นไม่ ลู่เจิ้งหนานจึงมั่นใจว่า มันเองก็สามารถทำอย่างที่เฉินเซี่ยงทำได้เช่นกันถ้าเกิดตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนั้น วินเสี่ยวเตาและคนอื่นๆต่างออกไปจากพื้นที่ประลองแล้วไปยังภูเขาที่อยู่ใกล้ๆเพื่อรับชมการประลองพวกเขามองไปรอบๆแต่ก็ไม่พบวี่แววของผู้อาวุโสเลยสักคน เฉินเซี่ยงเจ้าไม่มีโอกาสสำนึกเสียใจในสิ่งที่เจ้าทำลงไปเพราะวันนี้เจ้าต้องตายยอ ขณะลู่เจิ้งหนานกล่าวดวงตาของมันพลันเปลี่ยนเป็นสีแดง ใบหน้าขาวกระจ่างใสของมันเคลือบคลุมไปด้วยปราณทมิฬ กล้ามเนื้อบางแห่งบนในหน้ากลายเป็นสีดำและปูดโปนขึ้นมา ทำให้ลักษณะท่าทางของมันน่าเกลียดน่ากลัวอย่างมาก ปราณปีศาจพลันแผ่พุ่งออกมาจากร่างกายลู่เจิ้งหนานในฉับพลันทำให้เฉินเซี่ยงผงสระอาถอยไปหลายก้าว เมื่อเห็นลักษณะของลู่เจิ้งหนานท่าทางของเฉินเซี่ยงกลับกลายเป็นมืดมนเหลือประมาณ เขารู้สึกตกใจอย่างมาก มันคือทักษะมังกรปีศาจเป็นทักษะที่ปรับแก้มาจากทักษะมังกรโดยนักสู้ฝ่ายปีศาจ ทักษะมังกรประเภทนี้เป็นทักษะที่อันตรายมาก มันอันตรายกับทั้งผู้บ่มเพาะและผู้อื่น ขั้นที่หนึ่ง ผู้บ่มเพาะจะไม่สามารถแยกแยะถูกผิดแลกกับการที่ได้รับความแข็งแกร่งมหาศาล แต่หากผู้บ่มเพาะสามารถบรรลุขั้นสุดท้าย ความเป็นมนุษย์ของคนผู้นั้นก็จะจบลง พวกเขาจะสูญเสียสติสัมปชัญญะและกลายเป็นปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ เบยู่อยู่กล่าวด้วยท่าทางประหลาดใจ ตัวนางเป็นผู้บ่มเพาะในเส้นทางปีศาจมาตั้งแต่ต้น ทำในนางความเข้าใจเกือบทุกสิ่งที่เกี่ยวกับเส้นทางปีศาจอย่างลึกซึ้ง ทักษะมังกรปีศาจของลู่เจิ้งหนานทำให้เฉินเซี่ยงและคนอื่นๆหวาดกลัวฉากถัดมายิ่งน่าตกใจมากขึ้นเมื่อมือทั้งสองข้างของลู่เจิ้งหนานพลันเปลี่ยนไปเป็นกรงเล็บมังกรสีดำขลับมือทั้งสองข้างของมันก็ค่อยๆขยายตัวขึ้นช้าๆจนกลายเป็นกรงเล็บมังกรสีดำขนาดใหญ่ปลายเล็บยาวมากทำให้มันดูดุร้ายและน่าสะพรึงกลัวเฉินเซี่ยง ถึงเวลาที่เจ้าต้องตายแล้ว เสียงของลู่เจิ้งหนานเปลี่ยนเป็นแหบแห้งเหลือประมาณราวกับเสียงนั่นเป็นเสียงของสัตว์ดุร้าย ในยามนี้รูปลักษณะของมันน่าหวาดกลัวมาก บนใบหน้าของมันมีเกล็ดสีดำปูดโปนขึ้นมาและเกล็ดสีดำพวกนั้นก็ยังเต็มไปด้วยปราณทมิฬ หากรวมใบหน้าและกรงเล็บของมันแล้ว ลักษณะของมันก็น่าหวาดกลัวขึ้นไปอีก หากเพ่งมองลู่เจิงหนาน ตอนนี้ลักษณะของมันเหมือนครึ่งมนุษย์ครึ่งสัตว์ ผู้คนมากมายรู้สึกได้ถึงความเกลียดชัง ความน่าสะพรึงกลัวของปราณปีศาจที่ปกคลุมไปทั่วทั้งหุบเขา เฉินเซี่ยงรู้สึกได้ถึงปราณมุ่งร้ายและเจตนาสังหารที่พุ่งเป้ามาที่เขาทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกวิตกกังวล มันมีอาจารย์แบบไหนกันแน่เนี่ย อาจารย์ของมันถ่ายทอดความรู้และทำให้มันกลายเป็นตัวอะไรกันแน่ เฉินเซี่ยงแอบคิดในใจแต่จู่ๆหมอกสีดำกลับพุ่งตรงเข้าใส่เฉินเซี่ยงตามด้วยลมกระโชกแรง เฉินเซี่ยงรู้สึกได้ถึงพลังอันรุนแรงและโหดร้ายกำลังใกล้เข้ามา เฉินเซี่ยงหลบไปด้านข้างอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้า หากเขาช้ากว่านี้อีกนิดเขาคงถูกกรงเล็บคู่ยักษ์กระแทกเข้าไปเต็มๆถึงเฉินเซี่ยงจะมีเกราะเต่าทมิฬแต่เขาคงไม่อาจหนีจากอาการบาดเจ็บสาหัสถ้าต้องเผชิญหน้ากับปราณปีศาจอันน่ากลัวนั่น ทักษะมังกรปีศาจทำให้ผู้บ่มเพาะทรงพลังขึ้นอย่างมากเฉินเซี่ยงได้แต่ถอนหายใจจากพลังที่ระเบิดออกมาจากการจู่โจมของลู่เจิ้งหนานเมื่อครู่ในขณะที่เฉินเซี่ยงกำลังตกใจอยู่ ลู่เจิ้งหนานชิงโอกาสกระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้าราวกับสายลมมันฟาดกรงเล็บเข้าใส่ใบหน้าของเฉินเซี่ยงกรงเล็บแวววาวให้ความรู้สึกเย็นเฉียบและแหลมคมทั้งห้ากรีดผ่านอากาศราวกับใบมีดพร้อมด้วยปราณอันรุนแรง แต่ถึงอย่างนั้นกรงเล็บอันทรงพลังก็ยังทิ้งรอยแผลไว้บนใบหน้าของเฉินเซี่ยงแค่เล็กน้อยเฉินเซี่ยงหลบการโจมตีของมันได้แต่การเคลื่อนไหวของลู่เจิ้นหนานก็รวดเร็วมาก มันกระหน่ำกรงเล็บโจมตีเข้าใส่เฉินเซี่ยงอย่างต่อเนื่องความรุนแรงของมันเทียบได้กับการที่ลู่เจิ้งหนานใช้อาวุธอันทรงพลังทั้งสองชนิดเข้าจู่โจมเฉินเซี่ยง แต่เฉินเซี่ยงกลับไม่สามารถใช้อาวุธได้ทำให้เขาตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบเฉินเซี่ยงเบี่ยงศีรษะแล้วหลบไปด้านข้างถึงเฉินเซี่ยงจะหลบหลีกได้อย่างรวดเร็วแต่หากกรงเล็บอันแหลมคมยังคงไล่ตามเขาไปติดติดเงาร่างของเฉินเซี่ยงหายไปจากพื้นที่ประลองแต่ถึงอย่างนั้น ลู่เจิ้งหนานยังสามารถจับการเคลื่อนไหวของเขาได้อย่างแม่นยำเพราะหลังจากที่มันกลายเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์แล้วสัมผัสทั้งห้าของมันกลับดีขึ้นหลายเท่าทำให้ไม่อาจต่อกรได้อย่างง่ายดายนักลู่เจิ้งหนานรวบรวมปราณไว้ในมือของมันมากมาย เมื่อไหร่ก็ตามที่มันจู่โจมด้วยกรงเล็บอันน่าเกลียดของมันปราณที่มันรวบรวมไว้จะหนุนส่งให้กรงเล็บของมันรุนแรงและทรงพลังมากขึ้นเวลานี้ทั่วทั้งลานประลองเต็มไปด้วยรอยกรงเล็บ แต่ละการจู่โจมที่ลู่เจิ้งหนานใช้ออกก็ยังทิ้งคลื่นปราณไว้มากมายไอ้บ้านนี่มันเร็วกว่าข้าเฉินเซี่ยงแอบตกใจถึงมันจะเร็วกว่าเฉินเซี่ยงเล็กน้อยแต่มันกลับทำให้เฉินเซี่ยงไม่สามารถตอบโต้ได้ เมื่อยามที่ลู่เจิ้งหนานระเบิดการจู่โจมทั้งความเร็วและพลังของมันจะเพิ่มขึ้นมากมากขนาดที่ทำให้นักสู้ระดับสามหรือสี่ขอบเขตนักสู้แท้จริงยังรู้สึกละอาย แต่ผู้ชมกลับเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่น่ากลัวนั้นแท้จริงแล้วคือเฉินเซี่ยงเพราะแม้เขาจะเผชิญหน้ากับการจู่โจมอันน่าสะพรึงกลัวจากกรงเล็บมังกรอันน่าเกลียดทั้งสองข้างนั่น แต่เฉินเซี่ยงกลับได้เพียงแผลบนใบหน้าเล็กน้อยเขาไม่ได้บาดเจ็บอะไรลมหายใจของเขายังคงที่และไม่มีร่องรอยของความหวาดกลัวบนใบหน้า กลับกลายเป็นว่าเฉินเซี่ยงเริ่มค่อยๆคุ้นชินกับกระบวนท่าของลู่เจิ้งหนานช้าๆถึงจะกล่าวว่าการจู่โจมของลู่เจิ้งหนานน่ากลัวแต่การป้องกันของเฉินเซี่ยงกลับน่ากลัวยิ่งกว่า เมื่อเวลาผ่านไปนานแต่กลับยังไม่สามารถเอาชัยเฉินเซี่ยงได้ลู่เจิ้งหนานจึงหมดความอดทนมันกลับกู่ร้องคำรามด้วยเสียงอันมืดมนดังสนั่นหวั่นไหวพร้อมกับปราณปีศาจสีดำทมิฬทะลักออกมาจากร่างอย่างฉับพลัน มือทั้งสองข้างของมันขยายใหญ่อย่างรวดเร็วเกล็ดมากมายนับไม่ถ้วนเริ่มผุดออกมาจากแขนร่างกายของมันมีขนาดใหญ่มากกว่าเดิมและลักษณะของมันก็น่ากลัวมากกว่าเดิม การเปลี่ยนแปลงของลู่เจิ้งหนานกลับทำให้ผู้ชมต่างรู้สึกขนหัวลุกข้าจะเอาหัวของเจ้าลู่เจิ้งหนานซัดฝ่ามือออกอย่างรุนแรงฝ่ามือของมันกลับกลายเป็นรวดเร็วขึ้นกว่าก่อนหน้า ด้วยการเปลี่ยนแปลงความเร็วอย่างฉับพลันทำให้เฉินเซี่ยงไม่ทันได้ตั้งตัวแต่ด้วยความที่เฉินเซี่ยงมีประสบการณ์การต่อสู้มากมายจึงได้เกิดกำแพงน้ำขึ้นเหนือศีรษะของเขาแม้เฉินเซี่ยงจะป้องกันได้ทัน ตัวเขายังถูกส่งปลิวไปไกลจากพลังของการโจมตีและกำแพงน้ำบนหัวของเฉินเซี่ยงก็แตกกระจายจากแรงกดดันของการโจมตีด้วยหลังเฉินเซี่ยงถูกฝ่ามือของลู่เจิ้งหนานซัดปลิวไปไกล ร่างของลู่เจิ้งหนานพลันพร่าเลือนเป็นเงาร่างสีดำไล่ตามเฉินเซี่ยงไปมันใช้กรงเล็บสีดำทมิฬของมันฟาดเข้าใส่เฉินเซี่ยงเฉินเซี่ยงกลิ้งหลบอย่างรวดเร็วทั่วร่างของเขาห่อหุ้มไว้ด้วยปราณทมิฬซึ่งก็คือ ปราการเต่าทมิฬทักษะที่มีพลังการป้องกันขั้นสูงสุดถึงกรงเล็บของลู่เจิ้งหนานจะตะปบไม่โดนเฉินเซี่ยงแต่พื้นดินที่อยู่เบื้องล่างกลับถูกป่นละเอียดจนทำให้ทั่วทั้งหุบเขาสั่นไหว ขนาดการจู่โจมที่ทรงพลังขนาดนั้นเฉินเซี่ยงยังหลบได้ทำให้ลู่เจิ้งหนานถึงกับคลั่งมันกู่ร้องอย่างบ้าคลั่งอีกครั้งก่อนจะซัดฝ่ามือเข้าใส่เฉินเซี่ยงที่กำลังกลิ้งหลบอยู่ ฝ่ามือของมันทำให้พื้นดินเกิดการสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่องซึ่งชัดเจนว่าการจู่โจมของลู่เจิ้งหนานนั้นทรงพลังขนาดไหนพื้นดินที่อยู่เบื้องล่างถูกป่นทำลายกระทั่งทำให้เฉินเซี่ยงจมติดอยู่ในนั้น เฉินเซี่ยงไม่ได้รับบาดเจ็บจะมีก็แต่ปราการเต่าทมิฬของเขาที่โดนทุบทำลายจนแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงจากการโจมตีเมื่อคู่ลู่เจิ้งหนานซัดฝ่ามือเข้ามาอีกหนึ่งฝ่ามือแต่ขณะที่ฝ่ามือนั้นกำลังพุ่งเข้าใส่เฉินเซี่ยง เขาพลันยื่นแขนที่ห่อหุ้มด้วยหมอกสว่างใสคว้าจับข้อเท้าของลู่เจิ้งหนานเอาไว้ทันใดนั้นเสียงแตกหักดังขึ้นตามด้วยเสียงแผดร้องด้วยความโกรธแค้น เฉินเซี่ยงใช้ดัชนีรัศมีซึ่งเป็นทักษะที่แข็งแกร่งและสามารถทำลายอาวุธวิญญาณได้อย่างง่ายดายคว้าจับข้อเท้าของลู่เจิ้งหนานเอาไว้ในยามนี้เฉินเซี่ยงก้าวขึ้นสู้ระดับสอง ขอบเขตนักสู้แท้จริงบวกกับปราณจักรวาลอันน่าสะพรึงกลัวของเขา ที่สุดเขาก็หักข้อเท้าของลู่เจิ้งหนานทันทีที่ข้อเท้าของลู่เจิ้งหนานถูกหักความเจ็บปวดอันยากจะบอกบรรยายพลันแล่นขึ้นไปตามขาของมันด้วยความเจ็บปวดเหลือคณาของมันลู่เจิ้งหนานกระอักเลือดคำโตก่อนที่ร่างกายอันใหญ่โตของมันจะค่อยๆหดเล็กลง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ